สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน น้องเมฆเพิ่นมาอยู่นำอ้นอีกแล้วพี่น้อง ที่เพิ่นมาอยู่ไปหาขุดจิหล่อ นางนุกกับสาวแพนก็สิไปบ่หรือแนวใด ยังบ่ฮู้ อะเจ๊ะจ๊ะ มันทางแล่นเด้พี่น้องเอ้ย แล่น
บ่ แม่บ่ฮู้ นั่นแหละเจ้าบ่เอาเมี้ยน
แม่นหยัง
หมากบานเหลืองนั่นแหละ ไม่อยู่ใส่ ถือไปถือมาบ่เห็นน่ะ
ไว้ เขาถ่าอยู่ทางนอกพุ้น
ถ่าแล้วนี่ เมื่อยแน่
อัดตู้เข้าเด้อนุกเด้อ
ลงไปก่อนเลย
จอดถ่ากัน สาวน้อยถ่าอ้น อ้นยังหายน้ำอยู่ ถ่าป้าแพนสนุกนำแน่ เข้ามา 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 มันลิ้น เออ จ้ะ จ้ะ มา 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 เล่นกับปูเป้แหละพี่น้องเอ้ย เห็นเอื้อยแล่นก็แล่นนำ ทางนั้นก็ยังจอดถ่ากันอยู่พี่น้องเอ้ย สาวน้อยก็สงสัยนางทองไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปผู้เดียว ถ่าอ้นอยู่พี่น้อง สอง ห้าคนไปนำกัน นี่เพิ่นเอาซังมาให้บัดนี้ เพิ่นย่างเอาซังมาให้เด้เนาะบัดนี้เนาะ เด้อ เด้อ แล่นเป็นแล่น นางปูเป้บัดส่องเห็น ถ้าเมฆส่องบ่เห็น เพิ่นบ่ทันได้สูงเด้ เครื่องนี่ก็เป็นเครื่องลูกของอันนางตุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นฝากนำเอื้อเน็ตมาแต่ไทย บ่าวเต้เพิ่นไปเอามื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิไปฝากให้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาอีหยังอันฝากมาเนาะ ในกล่องนี่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ว่ารอให้อ้นสิบ่าวเต้เอาไปฝากบริษัทอนุสิทธิ์ แล้วก็ให้แม่จีดเปิดกล่องเอง เพิ่นว่าลูกไผ่เพิ่นฝากหยังมา ฝากหยังมาให้ท้าวนโมเนาะพี่น้องเนาะ อุ๊ย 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 อ้นเพิ่นเอาโทรศัพท์มาปะไว้ให้ลูกชายเพิ่นนี่ ปะไว้ให้ลูกชายเพิ่นเบิ่งการ์ตูนเพิ่นว่า ย่านลูกอันน้องเมฆส่อ แม่เฒ่ามอนจักไปไส สงสัยแม่เฒ่ามอนบ่อยู่พี่น้องเอ้ย จึงมาปะน้องเมฆไว้นำอ้น ให้เพิ่นหลิ้นนำกันอยู่แหละ ในเฮือนนี่แหละ กับปูเป้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เบิ่งเด็กๆแล้วพี่น้อง มาเบิ่งอ้นเฮ็ดกินต่อ ค้างหม้อใส่แล้วพี่น้องเอ้ย ใส่มะขาม ใบมะกรูด หัวสิไคเนาะ หม้อฟดแล้ว จะใส่ปลาลงพี่น้อง เกลือ แป้งนัว คนอร์เด้อพี่น้องเด้อ ปลาอ้นก็ทำการล้างเรียบร้อยแล้ว อ้นก็สิมาทำการซอยเนาะพี่น้องเนาะ เด็กๆกะให้อยู่ทางใน อยู่ในห้องพู้นแหละพี่น้อง อยู่กับบ่าวเต้เนาะพี่น้องเนาะ อ้นก็มาเฮ็ดกินพี่น้องบัดนี้ เรามาทำการซอย มันมีก้างพี่น้องเอ้ย ทำก้อยปลา เด็กๆอยู่ทางใน ที่ก็สิซอยทั้งหนัง ที่ก็สิเอาออกเลยพี่น้องเนาะ ลอกเอาหนังออก สาวนุกบ่าวแพนเพิ่น บ่าวจินนะพี่น้องกับสาวนุกเพิ่นไปขุดจิหล่อบ่อยู่ อ้นก็เลย ทำกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเต้เพิ่นก็มาซอยอ้นล้างปลาให้พี่น้อง ล้างปลาให้เมียแล้วเรียบร้อยก็ ให้เขาไปอยู่ในทางในเด็กในเพิ่นอยากล้างอ่างปลาแน่บ่าวเต้ก็ได้ อยากล้างอ่างปลาก็ล้างอ้นน่ะปะให้เด็กๆอยู่ในห้อง เดี๋ยวไปล้าง นี่เราก็มาทำการซอยพี่น้อง อ้นก็ทำการซอยแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้อ้นก็สิมา คั้นส้มพี่น้อง คั้นส้มมะนาวก่อนสิคั้นส้มก็ใส่เกลือก่อนพี่น้องเอ้ย อ้นก็มาใส่เกลือพี่น้อง มะนาวออกก่อนเนาะใส่เกลือให้ซีนมันนั่นนะก่อน ซีนมันหั่นก่อน ใส่เกลือแล้วเรียบร้อยก็บีบมะนาวใส่บัดนี้ ใส่มะนาวลงไป ขยำบัดนี้ ใส่สบมือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่สบมือคั่นเอา หลังจากเฮาคั่นบัดนี้แล้วแล้วเฮาสิไปบีบน้ำส้มนี่ออกพี่น้องบีบน้ำส้มนี่ออก แล้วก็ไปเอาะใส่แป้งนัวกับปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ เอาะใส่แป้งนัวกับปลาแดก แล้วเฮาคั่นให้มันเข้ากันมันได้ทีก่อน นี่อ้นก็สิซอยผักหอมพี่น้อง ซอยใส่ก้อยแล้วก็ซอยใส่ต้ม อ้นว่าสิซอยหมักถั่วใส่น้ำเด้อพี่น้องก้อยปลาใส่น้อยหนึ่งเนาะ บางคนก็บ่ใส่บางคนก็ใส่เนาะพี่น้อง แต่อ้นสิใส่น้อยหนึ่งพี่น้อง มีหอมลาบน้ำผักเสริม ทางลาวเพิ่นสิเอิ้นผักเสริมเด้อพี่น้องเด้อทางไทยสิเอิ้นผักสะระแหน่ว่ะ อันนี้ผักบัวหอมเปรย์หอมป้อมที่อ้นซอยอยู่นี่พี่น้อง ต้มปลาเฮาก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ยผึกผักหอมลงเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ ปรุงลงพี่น้องบัดนี้แดดแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่
อ้นก็สิมาซอยหมักถั่วต่อพี่น้อง น้องเมฆเด้เป้
น้ำมันแม่ก็อยู่ใน
เออเบิ่งน้องเด้อล่ะเด้อ
น้องอยู่ในดิ บายบายไปเลย
น้องก็อยู่ในบ่ได้ไปเฉย ซอยหมักถั่วพี่น้องอ้นสิใส่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องใส่กับก้อยปลา ต้มปลาหาแล้วแหละพี่น้องเลยสุกเลยยังถ่าแต่ก้อยเดี๋ยวนี้
ก็เปิดให้เราแน่
อ้นก็สิมาทำการก้อยเทน้ำปลาแดกลงพี่น้อง ที่อ้นคั่นเนาะคั่นน้ำส้มน้ำปลานี่ออกมาแล้วนะพี่น้อง อ้นก็ไปเอาะใส่แป้งนัวกับปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนี้แล้วอ้นก็สิทำการคลุกพี่น้อง หนังมันก็ที่อ้นปาดออกอ้นก็ไปลวกพี่น้อง ลวกอ้นก็มาซอยใส่ เฮาหลังจากเฮาใส่ในน้ำส้มแล้วเนาะปลาแดกเฮานะพี่น้อง ทั้งปลาแดกทั้งแป้งนัวเนาะเฮาใส่เลยเฮาก็เลยบ่ได้ใส่ตื้มพี่น้อง วันนี้เฮาก็สิมาใส่หมักเผ็ดป่นเผ็ดป่นลงไป ใส่ไปสับนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว เผ็ดป่น ผักบัวหัวหอมอันนี้หมักถั่วที่อ้นซอยผักหอมลงไปพี่น้อง ถ้ามันจางเฮาก็เติมเอาเด้อพี่น้องเด้อมันจางเฮาก็เติมน้ำปลาเอาเนาะอันนี้เป็นผักหอมเสริมพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก้อยปลาผู้ใดกินสุกก็เอาไปคั่วผู้ใดกินดิบก็ กินดิบเลยนะพี่น้องเนาะบ่ได้คั่ว แต่อ้นน่ะสิคั่วสุกน้ำแน่เฮ็ดดิบน้ำแน่ย่านบ่เต้กระเบากินหนะเด้เพิ่นกินดิบพี่น้องเอ้ย นี่ แล้วเนาะพี่น้องก้อยปลามีแต่เฮาซีมเบิ่งมันจางเฮาก็มา เอาน้ำปลามาเติมบัดนี้ ถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้องก้อยปลาเฮาแซ่บๆพี่น้อง ต้มปลาเฮาก็แล้วเรียบร้อยสุกแล้วพี่น้อง เข้ามาเบิ่งเด็กๆทางในพี่น้อง อยู่กับการ์ตูนเด้อพี่น้องเดิน น้องเมฆ เอาเบิ่งทางนอกทางนี้ล่างอ่างปลา
สวยบ่เบิ่งดู สบายดีพี่น้องสบายดี สวยบ่
บายบายปะลุง
ล้างอ่างปลาแล้วแล้วสวยสวยสวย
เนาะใหญ่เลยนะ
ตัวโตงาม
พุ่นพุ่นตัวใหญ่พุ่น
เอ้าพี่น้องคลิปนี้อ้นก็สิได้ลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสบายดี